Civic Fe มาติด Ambient Light แบบตรงรุ่น Ambient Light แบบตรงรุ่น
DNA จัดให้
สวัสดีครับ DNA Garage จัดให้นี่วันนี้เราเจอกันยามค่ำคืนอย่างนี้เลยครับ แต่ ไม่ใช่คันนี้นะครับ พอดีลูกค้ากลับไปแล้วครับ เราเพิ่งมาทำ insert ตอนเริ่มกับตอนปิดนะครับ ไอตอนที่ คันนี้ในคลิปเนี่ยเราได้อัดไว้ล่วงหน้าครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำพอดีวันนี้ลูกค้าเยอะนิดนึงเลยมา insert แบบอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะฮะก็คลิปนี้ครับลูกค้า Civic Fe หรือ New Civic ตัวใหม่ครับ คันนี้ครับมาติดตั้ง Ambient Light แบบตรงรุ่นกับทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับว่าหลังติดตั้งไปแล้วเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนตามไปชมในคลิปนี้กันเลยครับ และที่ได้ชมไปครับเมื่อกี้นี้เลยครับก็เป็น ผลงานการติดตั้งนะครับ Ambient Light แบบตรงรุ่นสำหรับ Civic Fe นะครับหวังว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ กำลังลังเลหรือว่ามีความคิดอยากจะมาใส่ตัว Ambient Light นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับที่ใช้รถ Civic Fe ตัวนี้อยู่นะครับก็ติดต่อทางเราได้ครับทุกช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับกับ DNA Garage ครับ นะฮะคลิปนี้นะฮะก็เอากันอย่างนี้เลยครับไม่มีรถมาให้โชว์ด้านหลังกันอย่างนี้เลยครับเพราะรถลูกค้ากลับไปแล้วครับเราก็มาอัดกันตอนนี้เลยครับก็นะฮะใครสนใจก็ติดต่อเราได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับใครอยากแต่งอะไรก็สอบถามเราได้ครับยังไงคลิปนี้ที่ DNA จัดให้ในวันนี้กับ Ambient Light Civic Fe ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะมาจัดอะไรให้รอติดตามชมกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
DNA จัดให้